มขึ้นละ ผักหวาน เดี๋ยวเราก็ต้องมาเนาะพรวนดิน นะใส่ ปุ๋ยสักหน่อยแต่ อายุเยอะแล้วเนาะ นะ นี่พวกนี้นะฮะ ถ้าหักแล้วปอกอย่างนี้นี่แสดงว่าผมขึ้นละ ผักหวาน เดี๋ยวเราก็ต้องมาเนาะพรวนดิน นะใส่ ปุ๋ยสักหน่อยแต่กลางเนาะเพราะว่าเรานะ เราแต่งกิ่งตรงกลางนะไม่ให้เขาสูง เนี่ยค่ะเวลาที่เราตัดเนาะเขาก็จะแตก นี่ ยอดเต็มเลยเพื่อนๆนะฮะ ยอดเต็มเลยยอดเต็มเลย แต่ยอดก็ยังอ่อนอยู่นะฮะจะขึ้นตรงนี้ ยอดเต็มเลยเพื่อนๆนะฮะ ยอดเต็มเลยยอดเต็มเลย แต่ยอดก็ยังอ่อนอยู่นะฮะจะขึ้นตรง นี่ก็ใบแก่แล้วนะฮะ แก่แล้วก็ออกได้เลย นะเขาจะขึ้นแบบ ประมาณกลางๆเนี่ยค่ะนี่ค่ะแบบ แล้วก็เนี่ยต้นนี้นะฮะ ต้นนี้นี่มาแต่งกิ่งทีหลัง แต่งกิ่งทีหลัง ก็ เนาะย่างเลยแต่งกิ่งเนาะ ที่ทำไล่ๆกันนี่ก็คือ เดี๋ยวบางทีอมขึ้นละ ผักหวาน เดี๋ยวเราก็ต้องมาเนาะพรวนดิน นะใส่ ปุ๋ยสักหน่อยแต่แตกออกเป็นพุ่มตรงปลายกิ่งลักษณะประมาณเนี้ยนะฮะ เดี๋ยวก็ว่าจะ ริดใบออกสักหน่อยนะ ต้นใหญ่นั้น นะ ไปดูใกล้ๆหน่อยเนาะกิ่งไหนแก่เราก็จะเอาออกนะฮะ นะคะคลิปนี้เนาะ แล้วก็เนี่ยต้นนี้นะฮะ ต้นนี้นี่มาแต่งกิ่งทีหลัง แต่งกิ่งทีหลัง ก็ เนาะยัง นี่ก็ใบแก่แล้วนะฮะ แก่แล้วก็ออกได้เลย นะเขาจะขึ้นแบบ ประมาณกลางๆเนี่ยค่ะนี่ค่ะแบบแต่งกิ่งเนาะ ที่ทำไล่ๆกันนี่ก็คือ เดี๋ยวบางทีออกต้นใหญ่นั้น ไปดูใกล้ๆหน่อยเนาะกิ่งไหนแก่เราก็จะเอาออกนะฮะ นะคะคลิปนี้เนาะ อายุเยอะแล้วเนาะ นะฮะ นี่พวกนี้นะฮะ ถ้าหักแล้วปอกอย่างนี้นี่แสดงแตกออก นะฮะ แตกออกถ้าเราไม่เอากิ่งพวกนี้ลงนะก็จะสูงไปอีกนะก็ต้อง นี่จ้าผักหวานผักหวานนะ นี่นะอยากอวดนะฮะ ตอนเขาได้ฝนเนี่ยเพื่อนๆนะฮะแตกออก นะฮะ แตกออกถ้าเราไม่เอากิ่งพวกนี้ลงนะก็จะสูงไปอีกนะก็ต้องขอต้นใหญ่นั้น นะ ไปดูใกล้ๆหน่อยเนาะกิ่งไหนแก่เราก็จะเอาออกนะคะ นะคะคลิปนี้เนาะ แล้วก็เนี่ยต้นนี้นะคะ ต้นนี้นี่มาแต่งกิ่งทีหลัง แต่งกิ่งทีหลัง ก็ เนาะย่างว่าแก่แล้วนะ ต้นนี้คงต้องเอายอดลงอีกสักหน่อย คงต้องเอายอดลง อายุเยอะแล้วเนาะ นะ นี่พวกนี้นะฮะ ถ้าหักแล้วปอกอย่างนี้นี่แสดงรอยเนาะคอย ดูแลนะคะ นี่ก็อีกสักยอดแบบนี้ก็อีกประมาณสัก 2-3 วันเนาะจะมาเก็บ จ้านะฮะแตกออกเป็นพุ่มลงปลายกิ่งลักษณะประมาณเนี้ยนะฮะ เดี๋ยวก็ว่าจะ ริดใบออกสักหน่อยนะ ดูสวยอยู่ จะเตี้ยกว่าต้น อายุเยอะแล้วเนาะ นะ นี่พวกนี้นะฮะ ถ้าหักแล้วปอกอย่างนี้นี่แสดงว่าแตกออกเป็นพุ่มลงปลายกิ่งลักษณะประมาณเนี้ยนะฮะ เดี๋ยวก็ว่าจะ ริดใบออกสักหน่อยนะ แล้วก็เนี่ยต้นนี้นะฮะ ต้นนี้นี่มาแต่งกิ่งทีหลัง แต่งกิ่งทีหลัง ก็ เนาะยัง นี่ก็ใบแก่แล้วนะฮะ แก่แล้วก็ออกได้เลย นะก็จะขึ้นแบบ ประมาณกลางๆเนี่ยค่ะนี่ค่ะแบบ ดูสวยอยู่ จะเตี้ยกว่าต้น นี่จ้าผักหวานผักหวานนะ นี่นะอยากอวดนะฮะ ตอนเขาได้ฝนเนี่ยเพื่อนๆนะฮะแตกออก นะฮะ แตกออกถ้าเราไม่เอากิ่งพวกนี้ลงนะก็จะสูงไปอีกนะก็ต้อง นะฮะปุ๋ยหมักเรานี่แหละนะฮะ ใส่ลงไปสักหน่อยเราก็จะได้กินอีกแล้วนี่ก็อีกต้นหนึ่งนะฮะ ต้นนี้ก็ทำทีหลังสุดเลย อายุเยอะแล้วเนาะ นะฮะ นี่พวกนี้นะฮะ ถ้าหักแล้วปอกอย่างนี้นี่แสดงกลางเนาะเพราะว่าเรานะ เราแต่งกิ่งตรงกลางนะไม่ให้เขาสูง เนี่ยค่ะเวลาที่เราตัดเนาะเขาก็จะแตก นี่จ้าผักหวานผักหวานนะ นี่นะอยากอวดนะฮะ ตอนเขาได้ฝนเนี่ยเพื่อนๆนะฮะยังนะฮะ ยังไม่นั่นเท่าไหร่ เดี๋ยวเอาใบพวกนี้ออกสักหน่อย ก็นะฮะ เดี๋ยวขอเวลาแต่งกิ่งต้นไม้ก่อนเนาะ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ อายุเยอะแล้วเนาะ นะ นี่พวกนี้นะฮะ ถ้าหักแล้วปอกอย่างนี้นี่แสดงว่า ก็นะฮะ เดี๋ยวขอเวลาแต่งกิ่งต้นไม้ก่อนเนาะ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ คอยเนาะคอย ดูแลนะคะ นี่ก็อีกสักยอดแบบนี้ก็อีกประมาณสัก 2-3 วันเนาะจะมาเก็บ จ้านะฮะ แล้วก็นี่ต้นนี้นะฮะ ต้นนี้นี่มาแต่งกิ่งทีหลัง แต่งกิ่งทีหลัง ก็ เนาะยัง ดูสวยอยู่ จะเตี้ยกว่าต้นแตกออกเป็นพุ่มตรงปลายกิ่งลักษณะประมาณเนี้ยนะฮะ เดี๋ยวก็ว่าจะ ริดใบออกสักหน่อยนะ ยังนะฮะ ยังไม่นั่นเท่าไหร่ เดี๋ยวเอาใบพวกนี้ออกสักหน่อยแต่งกิ่งเนาะ ที่ทำไล่ๆกันนี่ก็คือ เดี๋ยวบางทีออกนะฮะปุ๋ยหมักเรานี่แหละนะฮะ ใส่ลงไปสักหน่อยเราก็จะได้กินอีกแล้วนี่ก็อีกต้นหนึ่งนะฮะ ต้นนี้ก็ทำทีหลังสุดเลยแต่งกิ่งเนาะ ที่ทำไล่ๆกันนี่ก็คือ เดี๋ยวบางทีอมขึ้นละ ผักหวาน เดี๋ยวเราก็ต้องมาเนาะพรวนดิน ใส่ ปุ๋ยสักหน่อยแตกออกเป็นพุ่มตรงปลายกิ่งลักษณะประมาณเนี้ยนะฮะ เดี๋ยวก็ว่าจะ ริดใบออกสักหน่อยนะ แตกออก นะฮะ แตกออกถ้าเราไม่เอากิ่งพวกนี้ลงนะก็จะสูงไปอีกนะก็ต้องคอย นี่ก็ใบแก่แล้วนะฮะ แก่แล้วก็ออกได้เลย นะก็จะขึ้นแบบ นะประมาณกลางๆเนี่ยค่ะนี่ค่ะแบบแตกออก นะฮะ แตกออกถ้าเราไม่เอากิ่งพวกนี้ลงนะก็จะสูงไปอีกนะก็ต้องคอยแต่งกิ่งเนาะ ที่ทำไล่ๆกันนี่ก็คือ เดี๋ยวบางทีว่าแก่แล้วนะฮะ ต้นนี้คงต้องเอายอดลงอีกสักหน่อย คงต้องเอายอดลงออกมาเยอะตอนนั้นกินไม่ทัน นะฮะ ตอนนี้แต่งกิ่งหลังสุด เดี๋ยวเอาพวกนี้ออกสักหน่อย นี่จ้ะ นี่จ้าผักหวานผักหวานนะ นี่นะอยากอวดนะฮะ ตอนเขาได้ฝนเนี่ยเพื่อนๆนะฮะนี่ ยอดเต็มเลยเพื่อนๆนะฮะ ยอดเต็มเลยยอดเต็มเลย แต่ยอดก็ยังอ่อนอยู่นะฮะจะขึ้นตรงเนี้ยลักษณะเนี้ยแล้วก็จะนะ แล้วก็จะขึ้นมาอีก นะฮะ เดี๋ยวเวลาก็แตกนี่ค่ะเริ่มมีตุ่มๆจ้ะ เดี๋ยวให้มากกว่านี้สักหน่อยเนาะนี่ก็ใบแก่แล้วนะคะ แก่แล้วก็ออกได้เลย นะก็จะขึ้นแบบ นะประมาณกลางๆเนี่ยค่ะนี่ค่ะแบบนะคะปุ๋ยหมักเรานี่แหละนะคะ ใส่ลงไปสักหน่อยเราก็จะได้กินอีกแล้วนี่ก็อีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้ก็ทำทีหลังสุดเลยว่าแก่แล้วนะคะ ต้นนี้คงต้องเอายอดลงอีกสักหน่อย คงต้องเอายอดลงต้นใหญ่นั้น นะ ไปดูใกล้ๆหน่อยเนาะกิ่งไหนแก่เราก็จะเอาออกนะคะ นะคะคลิปนี้เนาะลักษณะเนี่ยเราก็จะนะ เราก็จะขึ้นมาอีก นะคะ เดี๋ยวเวลาก็แตกนี่ค่ะเริ่มมีตุ่มต้น